สวัสดีครับผมพี่น้อง ออกมาหน้านะครับ ตอนค่ำๆมื้อนี้ได้ ต้นขนุนมาปลูกนะครับ พี่น้องนี่ครับ ต้นบักมี่นะครับ ขนุนทองประเสริฐนะครับ ไปได้ ต้นมาจากหม่องเฮ็ดงานนะครับขุดล้อม มาเลยเดี๋ยวจะเอามาปลูกไว้สวนนี่แหละครับ พูดลุงเพิ่นกำลัง ขุดหลุมให้อยู่ <coughs> นักเติบได้นี่ครับ ทองประเสริฐนะครับ นี่กำลังแตกตาออกนะครับ ขุดไว้ได้เดือนนึงแล้วครับ ที่แรกว่ามันสิตายนะครับเห็นตา เห็นยอดมันแท่งออกก็เลยเอามาปลูกนะครับ เอามาแต่หม่องเฮ็ดงานพุ่นละ พันธุ์ทองประเสริฐนะครับนี่ ทองประเสริฐเดี๋ยวสิ มื้อนี้นะครับเดี๋ยวสิเอามาปลูกอยู่สวนเกษตรหนองโนนะครับสองต้นนะครับ ว่าสิรอดบ่รอด เดี๋ยวออกมาหน้าผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ลุงกำลังขุดหลุมอยู่บ่ต้องขุดเลิกดอกลุงทำนี่แหละ
เอาปูนขาวลงขัน
อ่ะ ปูนขาวนะครับ ได้ปูนแล้วกดใส่จักกำมือหนึ่งสองกำ พอ
เก็บไปให้แม่น้ำมาต้องเอาใส่หลาย
นั่นแหละพอนั่นแหละลูก ปูนขาวห้องพื้นก่อนเกียร์จักหน่อยเนี่ย เกียร์มันจักหน่อยเนี่ย นะ เอาละอ่อน ฝุ่นอยู่บ่ใส่ฝุ่นอยู่บ่ข้างบนต้องมา
ไม่เดี๋ยวยายมาใส่ให้เอง
จริง ขั้นตอนต่อไปนะครับวันนี้ เดี๋ยวสิเอา ต้นบกมีลงรถก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นักแท้ๆเด้ต้นบกมี เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เลิกเล่นก่อนไปถือกล้องให้พ่อก่อน เอามาจะถือให้ แล้วเจ๊ก็จะไป
เอา ต้นบกมีลงซอยลงก่อน
เปิดสงครามระหว่างไอติม กับช็อกโกแลต
เดี๋ยวออกเลยลุง ลบลงไป ลุงจัดการตรงนี้ไป
ไอติม
คือว่าบ่กินน้องหัน
เอาก็อยากกินเนาะ
ตอนนี้ก่อนลุง ตอนนี้ก่อน
ผิดอะไร เอา
โอ้หนักแท้เลย หนักแท้เลยหนักขี้ดิน
ต้นไม้ทั้งต้นทำไมจะไม่เนาะ
โอ้ยเบิ่งฝนห้อยฝนตกขี้ดินไหลมันขึ้น ตื่นพอว่าเอาคุ้นคนนี้เอาคุ้นเอาเนาะ
เอาอีกเอาอีก
พอแล้วนี่นะ ไป จม
ต้นคูณ
เอา เอาป่ะ
โอ้โห
โอ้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 
เอาหนึ่งสองสามไป
เออ โอ้ก็
ขุดล้อม นี่นะมาตะหากลงพื้นพี่น้อง มาตะหากถึงดินกับหดน้ำได้กินเบิด แจ้งมาลุ้นกันนะครับ ว่าสิเป็นจังไดต้นนี้ ต้นนี้บ่แม่นตายได้นี่มันแตกตาอยู่ได้นี่เห็นบ่นี่ นี่มันกำลังแตกตาออกนี่พวกนี้นี่เห็นบ่เขียวๆนี่ บ่ได้ตายได้ครับพี่น้อง เดี๋ยวออกมาหน้าสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ
สงสัยตอน ฝนตกมันคงดูดน้ำ ช็อกโกแลตอร่อย
เออ
โอชิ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 
ดกดกเนื้อหลายๆเนาะลุงเนาะ
จะต้องพูดมาก
เอาลูกปลูกปลูกปลูกลูกปลูกตาสิ โอ้โอ้โอ้
โอชินะ
<laughs> เออเอาทอดไปก่อนจ้ะ เออ
อืม
ปลูกขุดล้อมนี่บ่ต้องขุดลงลึกเด้อพี่น้องเขาขุดดินกลบไปโลด ขุดพอมันตั้งได้ก็เอาดินกลบไปเลยบัดนี้
ถอย
คูนเอา
ถอยถอย
คูนขึ้นเอา
ถ้านั่นขวดขึ้นลุง
เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวดินมันก็ซึมไปเอง
ต้องหาแนวค้ำไว้เด้นี่
ว้ายเลี้ยวหลุดเลี้ยวเสียแป้งยกซอย <laughs> ง่างออก
เอ้ยมันง้อลงง้อลงแต่ดำ
3 2 1 ยก
ไปทั้งที่เลย
โอ้โอ้โอ้
ครับ
ไป ไป ไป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  เดี๋ยวเธอเสียมให้
อ้าว
เดี๋ยว นี่คือนี่
ใส่ให้พอดีเลยแมว
เนาะ
แมว
เอาไหมติ
แมว แมว โอ้โห
บักมีพันหยังเตะ
ห้องประเสริฐ
เดี๋ยวนี่ต้นหมักบี้เหรอ
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่เคยเห็น
โอ้ย
เพิ่งจะเห็นก็วันนี้
นี่นะเขาเอิ้น
ลูกเล่าวบ่ฮู้จักบักมี
มะเหมียว
ลูกเล่าวบ่ฮู้จักบักมี
ภาษาไทยเขาเรียกมะเหมียว
เอาขุดขุดคือเก่า
ภาษาอีสานเรียกบักมี่
เอาให้ลุงปลูก
แมว
ขุดคือเก่าขุดคือเก่า
แมว อืม อืม แมว แมว
อย่าลง
ดกดกเนื้อหนาหนา ว่าสมพันธุ์ดี
ไม่ก็แตกใบออกซุ่ม
มันสิย่างบ่ ขุดรอบลุงขุดรอบขุดรอบคือลาผ้าเฮ็ดหยังเออ จังสิบ่ ขุดลงเลิกๆโหลดขอบ จ้า
เสียบหลบ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
แมว
ต้นขนุนซอยกัน
แมว
ปลูกขนุนทองประเสริฐครับมื้อนี้2ต้นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งลุงทั้ง ลูกมากเหมือนครอบครัวแล้วครับมื้อนี้ซอยกันปลูก <laughs> งามๆเด้องามๆเด้อลุงเด้อ
แมว แมว
ให้ลุงเราปลูกนะครับเรา มือเย็นนะครับปลูกหยังก็งามปลูกหยังก็ขึ้นนะครับ
แมว
ปลูกเงินให้แน่นะลุง ปลูกเงินให้แน่นะ
โอ้ ง่ายๆ
ว่าปลูกหยังก็งามนี่มา
ขุดหลุมอย่างแรกขุดหลุม
ปลูกต้นเงินหน่อย
ปลูกต้นเงินง่ายๆ
เอามาเนาะลูก
แค่ใส่แบงค์ร้อยเข้าไปใน
นี่
ไข่เนาะลุง
หลุมรดน้ำมันทุกวันใส่ปุ๋ยไปให้มัน
อันนี้ต้นสองนะครับต้นสองเหยียบป่ะนี่เหยียบลงบ่จักหน่อย
ยับยับ
เหยียบมันลงเนี่ยจักหน่อยเอาให้มันแน่นๆเดี๋ยวจะเอาน้ำมาหดมันครับ ว่าสั้นก็ คันบ่ได้หดก็เอาฝากเทวดาหดให้ก็ได้เอ้ยมันสิถือว่า ฝากเทวดาหดให้แน่เด้อมื้อแลงเด้อ
เทวดาฝนตก
มา
เดี๋ยวให้เทวดาหดให้ก็ได้ครับงั้นเดี๋ยวเพิ่นใจดี
ฝนตกลงมาพลิ้วมาพลิ้วมาให้หน้าสีห้องสีห้อง
นี่ เหยียบลงหน่อยหนึ่งนะครับให้มัน
จงไปเปียกจงไปเปียกจงไปเปียกไม่เปียก
แน่นๆก่อน เราต้องค้ำต้นบ่นี่ ไม่ค้ำอยู่บ่
บ่ได้คำดอกมันอยู่ มามืออื่นลมปังงานเองเด้
นี่นะครับ นี่นะครับ วิธีการปลูกขนุนนะครับ พี่น้อง การปลูกขนุนไอ้ ขนุนไอ้เอียงก็ ทองประเสริฐนะครับ ต้นบงมี
สวัสดี
หุ่มต่อมาเลยนะครับ ก้นล้อม ก้นล้อมมา
เสร็จแล้วนั่นไง
เดี๋ยวมาปลูกนะครับไม่ได้ก้นเลิกหรอกครับพี่น้องก้น
กำลังจะเข้าไปอุ้ยแต่มันเฮ็ดหนาว
เพราะมันถ่วมเงาจักหน่อยแล้วก็เฮาคุ้นดินขึ้นเอานะครับ คุ้นดินขึ้นเอานี่พี่น้องเบิ่งให้เบิ่ง อันนี้กำลังแตกยอดออกนะครับ ดกๆเด้อดกๆเด้อหุ่นเทวดาหดน้ำให้เหรอ <laughs> โอ้ คำเราพี่น้องเขาเมืองเฮือนก่อนครับผม สำหรับคลิปนี้โชคดีมีแห้งกันทุกคนนะครับ โชคโชคมันๆลำๆรวยๆห่างไกลจากโรคจากภัยกันทุกคนครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับนะลูก
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ปิดกล้องหน่อยปิดกล้องหน่อยปิดกล้อง เอามือปิดกล้อง ปิดกล้องเลยอึบ อึบ
พูดไปดิพูดไปดิ
ดูกล้อง ดูกล้องก็พูดเป็น นี่มาลักม่วงด้วยครับเด้อ <laughs> ลักม่วงม่วงผู้ใดเนาะนี่เนาะปลูกไว้ ม่วงผู้ใดปลูกไว้เนาะนี่เนาะ ขอหน่อยเด้อขอหน่อยเด้อ <laughs> ฮะ
มะม่วงของตัว
เอาละบ่เอาหลายดอกครับเอาแต่พอกินก็พอ
มะม่วงของพ่อ